ครับทั่วประเทศเลย
ค่ะ
เนื่องจากว่างานด้านสังคมนั้นมันไม่สามารถจะคิดตัวเลขเป็นวิทยาศาสตร์ได้
ค่ะ
ไม่เหมือนสร้างถนนนะครับไม่เหมือนสร้างสะพานหรือแม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการเขายังมีดูแลนักเรียนป หนึ่ง ป สอง เขามีตัวเลขได้นะครับแต่ของเราตัวเลขมันไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะ
สังคมมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าในแต่ละวันปัญหามันหลากหลายนะครับและปัญหามันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ มีอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะต้องแก้ไขเพิ่มเติมอย่างเงี้ย
ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด เขาก็ตั้งใจที่จะให้อปททั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลอบตเนี่ย ออกกฎระเบียบหรือข้อบัญญัติเทศบัญญัติให้เป็นไปตามกฎหมาย
มีตัวอย่างบ้างหรือยังนะสวคะ
ดังนั้น
มีครับ
นี่ฮะ
ผมเตรียมมาครับของเชียงใหม่ครับ
อืม อ๋อเขาทำแล้วนะคะ
ของเชียงใหม่ครับ
อืม
ฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ที่ดอนแก้วครับ
ค่ะ
นี่ครับท่าน
กระทรวงพมของท่านรัฐมนตรีก็กำลังทำงานร่วมกับ ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะฮะเพื่อที่จะทำให้ ทั้งองคาพยพเนี่ยนะฮะซึ่งมีตั้ง เจ็ดแปดพัน หน่วยเนี่ย มีกฎหมายรองรับพรบใหญ่นี้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็
อาจจะพูดถึงกัน
ผมผมเชื่อแน่ว่าในสมัยท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะจะได้เห็น จะได้เห็นเป็นพันๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฮะ
คราวนี้คุณชัยพรมีตัวอย่างเมื่อกี้ยกมาเรื่องของอปทคือข้อบัญญัติตำบล
ครับ
เล่าสั้นๆให้ฟังได้ไหมคะเขาใช้งบที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นมาสนับสนุนหรือเปล่าอาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งที่เข้ามาช่วย
อันนี้เป็นการออกข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วนะครับขออนุญาตเอ่ยนามอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ
มีอะไรดีๆ
ก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับเขาให้งบตั้งต้น
อืม
นะครับแล้วก็จะมีงบสนับสนุนทุกปีนะครับเพื่อดูแลเรื่องคนพิการโดยเฉพาะนะครับเรื่องการ ข้อบัญญัตินี้บอกว่าเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตำบลดอนแก้ว
ซึ่งเหนือจากเบี้ยความพิการหรืออื่นๆที่กระทรวงให้ใช่ไหมคะ
ครับนอกเหนือจากที่ท่านรัฐมนตรีจัดไปอันนี้เป็นเรื่องของอปทครับ
อืมก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะ
ที่ดีครับ
ครับ
สรุปจากที่ฟังแล้วท่านรู้สึกไงคะ
ผม คงจะคง ได้ได้ได้รับฟังปัญหาหลายปัญหานะครับ ในฐานะที่กระทรวงผมดูแลรับผิดชอบนะครับไอ้ส่วนใดที่เรายังไม่ทำก็จะไปทำให้มันดีขึ้นแต่อยากจะฝากไว้เป็นสองเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องหนึ่งก็กรณีเรื่องการหางานให้คนพิการทำนะครับแม้ว่าจะมีกฎกระทรวงออกมาก็เป็นกฎกระทรวงตามกฎหมายเดิมนะครับตั้งออกตั้งแต่ปีสามสี่ที่ว่าสองร้อยต่อหนึ่งและไปบังคับเฉพาะภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้เมื่อมีกฎหมายใหม่แล้วทางรัฐบาลก็จะออกว่าให้เป็นห้าสิบต่อหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีผู้พิการอีกจำนวนมากนะครับซึ่งมีความสามารถพร้อมที่จะทำงานได้อาจจะมากกว่าส่วนที่รัฐบาลเขียนไว้ก็ได้เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมคนพิการให้มีอาชีพนะครับแม้จะไม่ไม่ได้ไปทำงานส่วนนั้นเราก็มีเงินกองทุนนะครับสำหรับจะมาส่งเสริมคนพิการ
อือฮึ
กองทุนกู้ยืมกองทุนกองทุนของคนพิการนี้นะครับ สำหรับให้คนพิการมากู้ยืมสามารถกู้ยืมได้นะครับรายละ สี่หมื่น บาทมีเวลาชำระคืนอยู่ห้าปีไม่คิดดอกเบี้ย สำหรับเอาไปประกอบอาชีพนะครับ
ค่ะ
นอกจากผู้พิการจะกู้ยืมได้แล้วนะครับผู้พิการไม่กู้ยืมคนดูแลคนพิการก็ยังสามารถกู้ยืมได้แต่ว่าจะต้องคนใดคนหนึ่งกู้นะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าเรามีกองทุนส่วนนี้อยู่เวลานี้มีคนพิการที่กำลังกู้ยืมอยู่เวลานี้ทั้งหมด หกหมื่น กว่ารายนะสำหรับไปดำเนินการ แล้วก็ส่วนเรื่องเบี้ยความพิการที่คุณชัยพรบอกนะครับว่าแค่ไปกลับก็หมดแล้วห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นความจริงนะครับเรียนให้ทราบว่ามันมีช่องทางหนึ่งนะครับช่องทางว่า
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องไปรับเงินสดนะครับเราแสดงความจำนงขอรับผ่านธนาคารก็ได้เช่นเดียวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเวลานี้นะครับกำลังจะเปลี่ยนจากว่าไม่ให้อาจจะไม่จ่ายผ่านอบต.และจะจ่ายผ่านธนาคารเป็นบัญชีตรงเลย
ค่ะอันนี้ก็
เวลานี้นะครับก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะดำเนิน
รัฐมนตรีฟังดูแล้ว มีโครงการอะไรหรือมีนโยบายยังไงไหมคะ
ก็ อยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าถ้าในความคิดของผม ผมคิดมาตลอดนะครับว่าคนพิคนพิการนั้น ไม่ได้เป็นภาระของสังคมเสมอไป
อือฮึ
นะครับ อย่างกรณีที่เราคุยกันอยู่เวลานี้ยังมีคนพิการอีกเป็นจำนวนมากซึ่งมีศักยภาพพร้อมที่จะไปทำงานรับใช้ สังคมนะครับเป็นแต่เพียงว่าเราสังคมให้โอกาสเขาหรือเปล่า ถ้าสังคมให้ถ้าสังคมเราให้โอกาสเขาได้ใช้สติปัญญาได้ใช้ความสามารถของเขาออกมาทำงานรับใช้สังคมนะ ผมว่าภาระทั้งหลายต่างๆที่สังคมกังวลนั้นมันจะกลับมาเป็นพลัง ในการร่วมกันพัฒนาแก้ไขประเทศชาติ
การที่สมาคมคนพิการเกือบทุกกลุ่มเลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เข้าใจปัญหาสิทธิคนพิการเนี่ยได้ต่อสู้ได้เรียกร้องมาเป็นลำดับไม่ได้แบมือขออย่างเดียวไม่ได้คิดว่ามาขอความหวังพึ่งอย่างเดียวจนกระทั่งรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ ได้ยอมรับเรื่องของสิทธิความพิการยอมรับอนุสัญญาของสิทธิคนพิการเรื่องที่จะเดินต่อไปนี้จึงขึ้นอยู่กับพลังของคนพิการร่วมกับส่วนที่เข้าใจใช่ไหมคะที่จะเดินหน้าต่อไปของสังคมเพราะว่านี่คือฐานของความเป็นคนฐานความเป็นมนุษย์ฐานของความมีพลังแล้วเราก็เชื่อมั่นเช่นเดียวกันนะคะว่ารายการสิทธิวิวาทะวันนี้จะได้ทั้งนำเสนอปัญหาทั้งได้เห็นทางออกทั้งได้เห็นความมีพลังของคนพิการรวมทั้งกลุ่มที่เราได้สะท้อนถึงกลุ่มสมาธิสั้นนะคะจะเป็นประโยชน์ต่อการเดินหน้าร่วมกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ